กราบสวัสดีพี่น้องครีเอเตอร์มือใหม่ สำหรับไผลงคลิปแล้ว ยังตัดต่อไม่เป็น อยากตัดต่อคลิป ยังหาแอปไม่ได้ สามารถตัดต่อในแอป Facebook เลยพี่น้อง เข้าไปเบิ่งวิธีการ นี่ สิพาเบิ่งพี่น้อง เข้าไปเบิ่งตามกันไปเลยพี่น้อง
เปิด Facebook ขึ้นมาพี่น้อง ติ๊กเข้า Facebook ติ๊กเข้าไป หลังจากนั้นมาคลิกเข้าหน้าโปรไฟล์เฮาพี่น้อง นี่คลิกเข้าหน้าโปรไฟล์เฮา คลิกเข้าสื่อของเรา เลื่อนลงมาพี่น้อง คำว่า Reels เพิ่มพี่น้อง เพิ่มคลิปที่เฮาจะลง ลงไปตั้งคลิปแล้วนี่ หลังจากนั้นก็มาเข้าที่แก้ไขพี่น้อง กดผิดเด้อพี่น้องเด้อ กดกลับคืน แก้ไขพี่น้อง นี่ แก้ไขคลิป Reels นี่ ใส่ตรงนี้ หลังจากนั้นก็เลื่อนฟังไปฟังไปพี่น้อง มักสั้นมักยาวส่ำใดก็เลือกเอาพี่น้อง หลังจากนั้นก็เพิ่มมาอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง เฮาอยากได้อีกคลิปหนึ่งมาต่อเข้ากันพี่น้อง นี่เฮาก็เพิ่มมาอีก เฮาก็เลื่อนลงมาพี่น้อง อันนี้สิเว้าเกี่ยวกับฝนตกพี่น้อง นี่ เฮาก็ฟัง ฟัง ฟังไปพี่น้อง เฮามักหม่องใดเฮาก็ตัดออกพี่น้อง เฮาบ่มักหม่องใดเฮาก็ตัดออก ติ๊กใส่พี่น้อง ก็เลื่อนลงมาแถบลุ่มพี่น้อง หาคำว่าแบ่งพี่น้อง แล้วก็แยก ใส่คำว่าแยกพี่น้อง ก็กดให้มันหลิ้นจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็หยุดไว้ ใส่คำว่าทิ้งพี่น้อง ถังขยะ ลบถิ่มพี่น้อง ลบถิ่มไปพี่น้อง เลื่อนมาท่อนนี้อีก ท่อนนี้ก็ฟังไปพี่น้อง ฟังไป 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 ฟังไปแล้วหม่องใดเฮาบ่มัก หม่องใดที่เฮาไม่ชอบ เราที่ไม่ชอบก็ตัดทิ้งไปเลย เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็แบ่ง แล้วก็แยก แล้วก็ติ๊กใส่แถบเทิง แถบข้างบนรูปของเรา แล้วใส่คำว่าทิ้ง ทิ้งไป หลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อย ก็เน็กไปครับท่านผู้ชม เน็กไปเลย เน็กไปเลยพี่น้อง เขียนแคปซอกแคปชั่นให้มันเรียบร้อยพี่น้อง แคปชั่น นอกจากนี้แล้วก็มาตั้งพี่น้อง มาตั้งหน้าปกพี่น้อง มาใส่หน้าปกพี่น้อง เฮาบ่อยากใส่รูปเฮา หรือว่าเฮาอยากใส่ธรรมชาติ เฮาก็ใส่ไปพี่น้อง เพื่อให้มันดูดีขึ้น นี่คือได้ทั้งวิธีการตัดต่อ ได้ทั้งวิธีการใส่หน้าปกเด้อพี่น้อง คลิปนี้ นี่ ฝนตกในเมืองหลวง พิมพ์เข้าไปพี่น้อง หลังจากพิมพ์เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง บาดนี้ ใส่แคปซอกแคปชั่นเรียบร้อยก็เน็กไปพี่น้องเอ้ย เมื่อใส่แคปชั่นเสร็จแล้วก็ใส่ตำแหน่ง ใส่ตำแหน่งเสร็จแล้วก็โพสต์ลงเลยครับท่านผู้ชม